โอ้โห
อย่าเลยนะขอร้อง
ด่านนี้
อย่าเลยรออะไรอ่ะมือม่วงไอ้สัตว์
กูหรือพี่เอกเหอะ
รออะไรอ่ะ
กูไปจุกเอง
ด่านนี้เหรอ
รออะไรอ่ะมือม่วงอ่ะกำมือ
ง่วงเหรอ
<coughs>
เอาไปไหนอะ
นี่อ่ะไปไหนอยู่กับกูไงน้องไอสัตว์แล้วโดดลงมาด้วย
ไปไหนไม่รู้
ธานา
อุ้ยตายยากไปก่อนแล้วไอสัตว์
โหแล้วได้ด่านนี้ไอ้เหี้ยยอมเหอะไปเล่นเกมใหม่ดีกว่ากูว่าด่านนี้มึงจะสู้ยังไงวะ
เอ้ยใจเย็นๆเล่นไปเล่นไปไหวไหวแล้วไหวแล้วไหว
ด่านนี้สู้ไม่ได้
อยู่กู
ด่านนี้มันทำไมวะมันแคบเหรอ เราอย่าไปกลัวกูตั้งพรให้แล้ว
มันสองชั้นด่านเนี้ย
ผมปั่น ผมปั่นอยู่ตรงพร ตินเนอร์เลย
อุ้ยโอ้โห
แล้วผมไม่ใส่บูนอะไรของมึงวะโอ้
ไม่ใส่
โอ้โหคาตู้เลยสัส
กูอยากจะเชื่อกับแม่งจริงๆเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหอยู่ตรงนี้เลยวะ กูไปแล้ว
คาตู้เลย
กูต้องมูฟว่ะ
บาร์บีคิวเหรอ
มันไม่กูไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนอ่ะด่านมันเล็กมันกำมือมันก็หายไปใน รู
จ่ายตายากไปคม
เราต้องเจอแบบตี้เต็มเต็มครับตี้เต็มเต็มแบบคนเล่นเป็นแล้วผมได้เซตด่านนะสบาย
ผมอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะ
ผมว่าพวกผมเล่นได้อ่ะแต่ต้องตี้เต็มผมนะ
โอ้โหไอ้เชี่ยจะไปหลบยังไงวะเนี่ยมุมนี้
ยาก
นี่ล้มไวอีกแล้ววะ
เจอเนิร์ดอ่ะ
กูตายยากไปแล้วอ่ะหลบมันไปจังหวะหนึ่ง ไปแล้วนะไปแล้วขึ้นบิงขึ้นไปข้างบนบอกวะ ใช่แหละ
มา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  มา
ไป
อะไรน้อง
บอกด่านดีแต่เจอเนิร์ด
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เจกูฮิวไวมากกูเป็นตะเกียง
เอาดิลองดิ
เอาไปเจอนิวเหรอ
ปั่นไว้อยู่ ถึงกับไอเลยเหรอวะ
เออ
ไม่ไหวเหรอเจ
เจ็บคอ
หากูไม่เจอนะ
โอ้โห ลุ้นแทน ไปดิครับผมกูไม่อยู่แล้วตรงนี้
เครื่องตรงที่นิวล้มอ่ะได้ประมาณ60
ไล่พี่เอกต่อไอเจมีเครื่องนึงใกล้ๆเลย
ไม่ไล่
โอเคโอเคฮะเห็นละเห็นละ
ปั่นต่อเลย
กำลังปั่นต่อนะพี่เอก เครื่องผมน่าจะ30
ไล่ใครอ่ะ
กลัวมา
เจ
ไอ้เหี้ยเจอมึง มันจะไปไล่มึงเหรอวะมึงเป็นตะเกียง เครื่องผม50%
น่าจะมีไอ้ perk ออร่านะซาดาโกะ
อะไรวะเปิดตู้เหรอ
ด้วยเราเห็นออร่า ไปคนเดียวเอ้ยไม่ไปคนที่วิ่งอยู่อะ ใครอะ
โอเค
ดูอีกแล้ว
กูปั่นต่อเลยนะกูปั่นต่อเลยนะ
ปั่นเลยปั่นเลยผมช่วย
เครื่องผม 70%
กลับมาเฝ้าไม่ไล่นิวแล้ว
โอ้โห เครื่องผม 70% ไอ้เหี้ยเจอกู จะเสร็จอยู่แล้วเครื่องไล่ต่อ โอ้โหไอ้เหี้ยกดตายยังไม่ทัน
ไม่ได้หรอกเนิร์ดด่านเนี้ย
เก็บไปต่อพี่เครื่องเดิมเครื่องเดิมเครื่องเมื่อกี้
อยู่ใกล้ๆกูอยู่ใกล้มาก
มันอยู่หน้ากู
กูอยู่ใกล้เจมาก
เจอกู
กลับไปเครื่อง
เจอกูเจอกู
กลับ
กูฮิวไว
เจอกู
ไป
มากเจ
โอเค
กลับปะ
ไม่น่าจะกลับ
ไอ้เหี้ยเครื่องจะเสร็จแล้ว
มั่วนะ
มึงจำเครื่องเดิมนะเบน
เนี่ยเขาบินขึ้นมาได้เลยครับได้ยินเสียงวิ่งกับ
80%แล้วมั้ง
เจมาดิ กลับมาเครื่อง
เอ้าไม่เอาเหรอ
เฝ้าเครื่อง
เฝ้าเครื่องนั้นเฝ้าเครื่องนั้น
กูแอบก่อนแล้วกัน
ดูระวังนะ
ไอ้เชี่ยมันบินทีเดียวแม่งก็ถึงแล้ว
อยู่ข้างบนตรงกลางอ่ะใช่มันถึงอยู่แล้วบินไกลอ่ะไปข้างล่างมั้ง
มันกลับมาเครื่องนะกลับมาเครื่องกลับมาเครื่อง
เครื่องนั้นเท่าไหร่เจ
มันระเบิดอยู่อะน่าจะเหลือสัก60มั้ง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มาเครื่องนี้แน่ๆ
กูซ้ำกูปั่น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 
ไล่นิวปะ
70%
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผมข้างล่าง
เจพี่เอก
70% 80%
อยู่กูข้างล่างอยู่กูข้างล่างขึ้นข้างบนรักขึ้นข้างบน
90%
จะ90แล้วจะ90แล้ว90แล้วแต่พวกแม่งมาแน่เลยดูจากดูทรง กูกลัวนะกูระแวงกูระแวงไว้ก่อน
เขาก็บอกอยู่ว่าอยู่กับพี่เอกโอ้
อะไรน้อง ยังอยู่กู
เอ้าไอ้เหี้ยใครจะรู้เหี้ยมันกำมือทีเดียวก็ถึงแล้วด่านเวนเนี่ย
เจตามมาเร็วเครื่องนี้
โอเคโอเค
เอาไป3 ชุดก่อนนะน้อง
เจมึงช่วยแบบโหดร้ายเลยได้ปะมึงช่วยพี่เอกแบบโหดร้ายเลยเครื่องนี้30 ละ
โหดร้ายเลยเหรอ แล้วผมก็ตายหาแบบโหดร้ายชิวๆ
อาจารย์ก็แอบไปเลย
พี่เอก
วิ่งแอบไปเลยวิ่งแอบไปเลย
มานิวมา
โอ้โหแอบไม่
ไปเลยไป
ปั่นเลย
ได้แอบไม่ได้ไงแอบไม่ได้ไงไม่เจอตัวไง
เลยจามไปเลย เฮ้ยกูอยู่นี่เพื่อน
โอ้โหกูกดตายยากไม่ออกอีกแล้วแม่ง
เครื่องนี้จะเสร็จแล้ว พี่เอกไปรอได้ปะ
ได้ดิ
เครื่องนี้70แล้วอะ
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย ไล่พี่เอกต่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไปเครื่องไม่เอาบ๊อย
ไปเครื่องว่ะ แสดงว่าบาร์บีคิวชัวร์
โอ้โหดีโดนอีก
ไปเลยเบนซ์ปั่นได้นะ ว้าว
ไม่เสร็จแล้ว ไม่เสร็จแล้ว
คนหน้าเดิมๆคือว่าละ
โอ้ยเดินไปเครื่องแล้ว
หน้าเดิมๆว่ะ
หน้าเดิมเดิม
เริ่มเดิมเลย
หน้าเดิมๆว่ะที่เราไปแซวว่าเขาเป็นวัยรุ่นเทสดีอ่ะเอารูปโปรไฟล์ขึ้นอ่ะ
ใครวะ
<laughs>
นั่นแหละคนนั่นแหละที่บอกว่าไปทะเลาะกับใครสักอย่างนั่นแหละ
อ๋อคนที่เซย่าด่าไง
อ๋อ
ที่มึงบอก Let's go ไล่เบนซ์6เหลือสักประมาณสัก 70%
เอามาจากเครื่องนั้นอะ
ไม่กลับมาเครื่องมึงไปยูบูนได้นะ
ไล่กู
กูกำลังฮิวกูกำลังปั่นให้
ไล่กูอยู่
โอ้เหลือประมาณ70ว่ะ
เย็ดเค
โอ้โหกดไม่ทัน
กลับมาปะ
น่าจะไป
เดินอยู่ กำ อยู่ตรงนี้ กลับไปกลับไปกลับไป
เหมือนแม่งอยู่ทุกที่อ่ะ
อยู่บนหัวพี่เอกอะ
เหมือนแม่งอยู่ทุกที่อ่ะ
ปล่อยแห้งไปเลยรอหาหลุมมาข้างล่าง เดี๋ยวกูอยู่ข้างบนให้
บิงขึ้นบิงลงว่ะ
เดี๋ยวกูอยู่กลางแมปกูจะได้เห็นว่า เสียงหลุมอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเผื่อได้ยินก่อนตาย
ได้ยินเสียงป่าวะน่ะ ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่ได้ยิน มาเฝ้าไอ้เบนซ์ตรงกลาง ผมเชื่อในปาฏิหาริย์มาพี่
ปฏิหารย์มิ
ปาฏิหาริย์มีจริง ผมมีความรู้สึกว่า ถ้าเรารอดหนึ่งเท่ากับเรารอดหมด เชี่ย เหมือนมันอยู่รอบตัวเราอ่ะโอ้โห พี่เอก
เดี๋ยวมันน่าจะมาอุ้มกูมั้ง ยื้อเวลาไปอีก
ยื้อเวลาล่ะ เอาบาร์บีคิวหา อุ้มละพี่เอก
อุ้มละ อุ้มละ
อยู่บนหัวพี่เอกเลย รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมด แล้วมันวนหาไง ผมจะเสกให้หลุมมันเกิดข้างหลังพี่
ข้างหน้าตู้นี้เลย
ข้างหน้าตู้นี่เลยเหรอ
ใช่
พี่เอกพี่เอกเฮียพี่เอก อีกา พี่เอกไปไหนอะ
ต้องออกมาก่อน
พี่เอกเจอ
ใช่เหรอเจอเนี่ย
เฮ้ยพี่เอก
ตัวของจริง
เฮ้ย แล้วพี่รู้ได้ไงวะ
พี่รู้ดิก็พี่มีกรอบอ่ะเข้าใจปะ
เฮ้ย
<laughs>
เชี่ยของจริงว่ะ
คนมีกรอบก็คนมีกรอบมาน้อง
เนิร์ดก็เอา
ก็
ทำไม
ไม่อยู่ว่ะ
บอกหน้าตู้ก็คือหน้าตู้ดิ
เนิร์ดเอาไม่อยู่ว่ะ
ทำไม ทำไมทำไมไอ้ทำไมกูตายเหมือนไอ้เจแต่ว่าคะแนนกูเยอะกว่าไอ้เจเกือบหมื่นเลยวะ
คะแนน
งงว่ะ
คะแนนมันเยอะกว่า